ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เนาะครับเนาะอ่าก็สิได้ มาเมืองสวนครับพาพี่น้องมาเมืองสวน สวน อ่า ช่วงเดือนมกรากุมภานะครับ ไปปลายหน้าหนาวครับพี่น้องบักม่วงออกดอกแล้วด้านหลัง ม่วงออกดอกหลายแล้วครับด้านหลังครับพี่น้อง ครับประมาณนี้เนาะครับเนาะ ต้นจาน กำลังแท่ง ปุ่มที่ออกดอกครับนี่ก็เป็นกล้วย กล้วยหอม มีต้นหนึ่งครับพี่น้องที่เริ่มแบบ สุกนี่ครับอยู่กับ สูงจากนิดดินประมาณ บ่ฮอดหนึ่งเมตรครับพี่น้อง สุกคาต้น กล้วยหอมเขียวเลยครับพี่น้องสุกคาต้นนกอดใจบ่ไหวมาชิมก่อนแล้วครับ ครับพี่น้อง ผลผลิตของปี กล้วยหอมเขียวคาเวนดิช ครับเริ่มสุกแล้วครับ แต่ว่ามันแข็งกีดีอยู่ <laughs> หน่วยยังแข็งๆอยู่ครับ ผู้เฒ่าเพิ่นขายไปขายมาเพิ่นกะ <coughs> เห็น กล้วยหวีนี่แตะโดนเพิ่นก็สิว่านานสุกเถอะน้อสิว่า คือบ่ตัดไปจักเที่ยน้อ สุกยากอยู่เด้ครับกล้วยพันธุ์นี่เพราะมันเป็นกล้วยหอมเขียวครับ ส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่รู้ว่ามันสุกเด้ ไปบ่ม ว่ามันเอ่อคันไปบ่มก็สิได้กินแบบ เหลืองๆครับบ่มแบบ ให้ความเย็นใส่ในถัง เอาผ้าคลุมไว้มันก็สิเหลืองหมดนะแต่ว่าเราสิบ่บ่มเราจะไปห้อยเลยครับพี่น้อง ไปห้อยไว้เลยห้อยแบบ อยากกินยามใดก็มาเด็ดเอาเด็ดเอาสิครับ เอาแบบ ง่ายๆแบบธรรมชาติไปเลยครับ ให้น้ำกล้วย อันต่อไปน้ำครับเออ มะม่วง กำลังออกดอก ยามมื้อเช้ามีเวลาก็มารดน้ำจั่งซี้ล่ะครับ สายยางอันเดียวบ่ได้เฮ็ดระบบน้ำครับ เฮ็ดง่ายๆ เสาร์อาทิตย์หยุดก็มา แบบสวนแบบง่ายๆครับนี่ก็เป็น บ้านสวนน้อย คาดว่าสิได้ดีขึ้นอีกจักหน่อยครับพี่น้อง <laughs> เฮ็ดไปเฮ็ดมามันเริ่มต่ำแล้วที่แรกก็ ว่ายกขึ้นสูงจากพื้นเติบอยู่ บักม่วง ต้น ม่วงมหาชนกนะครับนี่ ดอกดีปีนี่ อากาศหนาวโดน บ่ได้มาชมสวนโดนแล้ว จนบักม่วงออกดอกแล้ว อันนี้ก็จะเป็น ต้นบักม่วง อ่า น้ำดอกไม้นะครับเนาะสีทอง ยางนา สูงหลิ่วแล้วครับใบไม้เต็มแล้วก็จะได้มีเห็ดแล้ว ถัดมาก็จะเป็นพะยอมนะครับต้นกระยอมบาดเฮาเนี่ยดอกหอมๆนะครับมัก ป่าไม้ ห้าปี นะครับเกือบเกือบจะเข้าห้าปีแล้วนะครับพี่น้อง ประมาณปีหกสามครับต้นไม้ปลูก ปีนี้หกแปด ก็สิเดือนมิถุนาก็สิครบหาพอดีครับ ปลูกช่วงมิถุนา ช่วงหน้าฝนนะครับนะพี่น้องต้นไม้ใหญ่คักแล้ว เป็นป่าแล้วทั้งหลังแต่ก่อนมีแต่หญ้านะครับ แต่ก่อนมีแต่หญ้าแสงแดด ส่องเข้าไปได้ ทุกมื้อนี้มีแต่ใบไม้แล้วครับพี่น้อง ใบไม้ มีมันนำ มันเท้าช้างมัน สาคูใหญ่นี่ล่ะมันม่วงบ้านเฮานี่ต้นไม้ ยางนา ประดู่ก็หลายครับพี่น้อง ยางนาประดู่ พะยุง หลายสุดคือพะยุงครับใหญ่เร็ว ประมาณนี้ครับพี่น้อง ชมสวน ผมสำหรับคลิปนี้ครับ ลาพาจากพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนครับปลูก สวนปลูกป่าอยู่ไฮ่อยู่นา เอาบรรยากาศป่าๆกลับคืนมา อยู่กับความร่มเย็นครับพี่น้องยามกลางเว็นมาผูกอูนอนเย็นสบายครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ